สมองคือสิ่งสร้างสรรค์เราต้องป้องกันให้สุดชีวิต
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเพื่อนแก้ว วาไรตี้อารมณ์ดีมีสาระเพื่อนของเด็กไทยทุกคนเช่นเคยค่ะ
ช้าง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 น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันตัวโตไม่เบา จมูกยาวๆเรียกว่างวง มีเขี้ยวใต้งวงเรียกว่างา มีหูมีตาหางยาว
โอ้โห ช้างน้อยวันนี้สดชื่นจริงๆนะจ๊ะเนี่ยนะช้างน้อยร้องเพลงนี้เนี่ยทำให้ป้าหญิงใหญ่คิดถึงเรื่องเรื่องหนึ่งที่เกี่ยวกับช้างที่ไม่มีใครรู้และไม่มีใครพูดถึงเลยรู้เปล่า
ถ้าไม่ใช่เรื่องเพลงช้างช้างช้างก็ต้องเป็นเรื่องของความปลอดภัยของช้างแน่ๆเลย
ใช่เลยจ้ะพี่ติ๊กแต่มันเป็นเรื่องความปลอดภัยในด้านโรคภัยไข้เจ็บที่ช้างเนี่ยติดเชื้อโรคมาจากมนุษย์ค่ะ
ฮั่นแน่ป้าหญิงใหญ่นี่โอ้โหยอมรับจริงๆว่าทันสมัยสุดๆและเรื่องนี้กำลังเป็นเรื่องที่ทุกคนกำลังให้ความสนใจมนุษย์หนอมนุษย์นี่นะไปล่าช้างล่าเอางายังไม่พอยังเอาโรคจากมนุษย์ไปติดช้างอีกแม่แย่จริงๆ
โอ้โห ข้อมูลใหม่ ช้างติดโรคจากมนุษย์ได้ด้วยเหรอครับ ตัวใหญ่เบ้อเริ่มอย่างนั้น แล้วติดโรคอะไรเหรอครับ
โรคนี้จะเป็นโรคอะไรที่ไหนติดกันอย่างไรและเราต้องเฝ้าระมัดระวังกันอย่างไรนะคะช่วงหน้าเราจะไปเฉลยกันค่ะ
ถ้าอย่างนั้นรีบพักเดี๋ยวเดียวครับพี่ติ๊ก
ในฐานะที่ป้าหญิงใหญ่วันนี้โอ้โหทันสมัยมากๆติ๊กชิโร่ก็ไม่ยอมแพ้ครับจะต้องทันสมัยด้วยกีตาร์ที่ไม่มีสายใช้ระบบสัมผัส Pepper Jams ตัวนี้เราจะปิดเบรกกันด้วยเพลงนี้ครับ1 2 3เราจะพักเดียวเดียวเราจะพักเดียวเดียวเราจะพักเดียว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  เดียวเดียวครับ
และก็มาถึงเวลาที่พวกเรารอคอย เพื่อทราบกันว่าช้างติดโรคได้จากมนุษย์ คือโรคอะไรครับ
ขอเชิญทุกๆคนไปพบกับคุณหมอมนูญ ลีเชวงวงศ์ประธานทุนวิจัยวัณโรคดื้อยาศิริราชมูลนิธิจากโรงพยาบาลวิชัยยุทธกันได้เลยค่ะ
สัตว์ก็ป่วยเป็นวัณโรคได้เช่นเดียวกับคน แต่ว่าวัณโรคในสัตว์เนี่ย ไม่ใช่ชนิดเดียวกับคน ครับอย่างปลาเนี่ยก็มีวัณโรคของปลา นกก็มีวัณโรคของนก วัวควายก็มีวัณโรคของวัวควาย ยกเว้นช้างวัณโรคในช้างเนี่ย จะเป็นชนิดเดียวกับคน
ไม่ทราบค่ะ ไม่ทราบค่ะ
ไม่ทราบครับ ไม่เคยทราบ
ผมไม่เคยได้ยินมาก่อนนะครับว่าช้างเนี่ย จะติดวัณโรคจากคนนะฮะ
วัณโรคช้างที่คนเอามาติดช้างใช่ไหมครับจากประสบการณ์ที่ทราบมาเนี่ยนะครับ คนเนี่ยเอา เป็นโรค วัณโรคอยู่แล้วแล้วก็มาคลุกคลีกับช้างโดยการมาเที่ยวมาเล่นแล้วก็ต่อกันด้วยน้ำลายอะไรต่างๆเนี่ยทำให้ช้าง มีเปอร์เซ็นต์ตาย หลายเชือกในรอบ10 ปีนะครับอย่างที่วังช้างของเราจะเห็นว่าเราจะให้ควานช้างอยู่กับช้างตลอดเวลา โดยควานช้างดูแลอาบน้ำให้ดังนั้นการติดเชื้อ ระหว่างคนกับสัตว์มันสามารถติดต่อกันได้ ในกระบวนการตรงนี้ที่วังช้างเราอยากทำก็คือเราอยากจะ มีการตรวจสุขภาพทั้งช้างและควานว่า ควานคนไหนเป็นบางทีเราลืมเรามัวแต่ไปปรึกษาโรคควานอย่างอื่นได้ไอ้บัตรประกันสังคมแต่ลืมไปเรื่องโรควัณโรคแล้วเราอยากจะตรวจในเรื่องของช้างตัวไหนเป็นเราจะได้แยกไปรักษา
รู้สึกผูกพันรักกันเหมือนพี่เหมือนน้องกันอย่างเงี้ยครับก็ จะไปไหนทำอะไรกินนอนก็ รู้กันให้กันกินเหมือนพี่เหมือนน้องเราจริงๆอย่างเงี้ยแหละครับเราก็สามารถกอดจูบลูบคลำเราเขาได้ ทุกส่วนของเขาอะครับ อ่าฮะมันก็เขาก็รู้ว่าเรากิริยาเราแสดงออกต่อเขาเขาก็จะรู้ว่าเรารักเขา เรารู้สึกดี
ก็เพราะว่าคนเป็นคนนำวัณโรคไปให้ช้าง คนที่ป่วยเป็นวัณโรคไอจาม ไอแพร่เชื้อกับช้าง เมื่อช้างรับเชื้อช้างก็จะป่วย แล้ว ช้างก็จะแพร่เชื้อให้กับเพื่อนช้างด้วยกัน และถ้าเรานำช้างที่ป่วยเนี่ย ไปปล่อยคืนในป่า คืนสู่ธรรมชาติ ช้างก็จะไปแพร่เชื้อวัณโรคเนี่ยให้กับช้างป่า อาการป่วยของวัณโรคในช้างก็เหมือนกับคน จะเบื่ออาหารน้ำหนักลดผอมลงในสุดก็เสียชีวิตนะครับ การวินิจฉัยวัณโรคในช้างเนี่ยทำได้ยาก เพราะว่าเราไม่มีเครื่องเอ็กซเรย์ใหญ่พอที่จะเอ็กซเรย์ปอดของช้างนะครับ เพราะฉะนั้นต้องอาศัยการตรวจจากน้ำล้างงวง คือต้องฉีดน้ำเกลือเข้าไปใน ปลายงวง แล้วก็ให้ช้างพ่นน้ำเกลือเก็บในภาชนะ แล้วก็บรรจุในหลอดส่งไปที่ห้องปฏิบัติการการตรวจหาเชื้อวัณโรค และก็ การตรวจหาความไวต่อยาของเชื้อวัณโรค
เมื่อห้องปฏิบัติการได้รับน้ำล้างงวงช้างแล้วนะคะ เจ้าหน้าที่ก็จะนำหลอดที่บรรจุน้ำล้างงวงช้างเข้าไปที่ตู้ชีวนิรภัยหรือตู้ปลอดเชื้อ แล้วก็ฆ่าเชื้อที่ปนเปื้อนมาอยู่ในน้ำล้างงวงช้างทำไมเราต้องทำ step นี้เพราะว่าเชื้อวัณโรคปกติโตช้า ถ้าเราไม่ฆ่าเชื้อแบคทีเรียอื่นๆที่ปนมา เชื้อวัณโรคจะไม่มีโอกาสเจริญเติบโตได้เลยนะคะเราจะไปทำเขาเรียกว่าเป็นการ decontamination and concentration ก็คือฆ่าเชื้ออื่นๆที่ไม่ต้องการ แล้วก็ทำให้มันเข้มข้นขึ้นโดยการเอาไปปั่นตกตะกอน หลังจากย้อมเสร็จตะกอนที่ได้ก็เอาไปเพาะแยกเชื้อ ตอนเพาะแยกเชื้อก็จะใช้อาหาร2ชนิด เป็นอาหารแข็งกับอาหารเหลว แล้วก็เอาไปบ่มในตู้บ่มเพาะเชื้อปกติเชื้อโตช้าอย่างที่ได้เรียนไปตอนต้นเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องบ่มไว้นานประมาณ 3-4 สัปดาห์นะคะกว่าที่เราจะเห็นว่าเชื้อขึ้นไหม ค่าใช้จ่ายสำหรับการตรวจหาสารพันธุกรรมเนี่ยจะอยู่ที่ระดับประมาณ500 บาทต่อตัวอย่าง แต่ค่าเพาะเชื้อถ้าเป็นอาหารแข็งอย่างเดียวก็จะอยู่ที่200 บาทต่อตัวอย่าง ถ้าเป็นอาหารเหลวก็จะประมาณ500 บาทต่อตัวอย่าง เพราะฉะนั้นวิธีป้องกันที่ดีที่สุดก็คือดูแลสุขภาพของควานช้างนะคะ เพราะว่าควานช้างกับช้างจะใกล้ชิดกันมาก ถ้าควานช้างแข็งแรงดีโอกาสที่ช้างจะได้รับเชื้อวัณโรคน้อยมาก เชื้อวัณโรคโดยทั่วไปอยู่ในสิ่งแวดล้อมไม่ได้นานค่ะ
วิธีที่ดีที่สุดเลยคือ เมื่อรู้ว่าตัวเองมีไข้ไอจามควรจะใส่หน้ากากอนามัย เพื่อป้องกันไม่ให้เชื้อโรคแพร่ให้กับ ช้างได้นะครับ ก็อยากจะฝาก ท่านผู้ชมนะครับว่า ถ้าคุณรักคน รักคนใกล้ชิด รักสัตว์ใกล้ตัวมีไข้ไอจาม ต้องใส่หน้ากากอนามัยและล้างมือ
โอ้โหไม่น่าเชื่อเลยนะคะพี่ติ๊ก
ช้างน้อยขอปรบมือดังๆให้กับคุณหมอทุกคนเลยครับ
ส่วนพี่ติ๊กเองนะครับก็อยากจะขอให้ทุกคนช่วยกันเฝ้าระวังนะครับสิ่งนี้เป็นสิ่งสำคัญนะครับเพราะว่าเชื้อโรคจากคนไปสู่ช้างเนี่ยมันน่ากลัวมากๆโดยเฉพาะพี่ๆน้องๆชาวที่มีอาชีพควานช้างครับ <laughs> ดูแลกันนิดนึงนะครับ
แล้วก็นอกจากความตั้งใจที่ดีเนี่ยนะคะเราก็ต้องมีคุณธรรมประจำใจกันด้วยเพราะฉะนั้นติดตามชมช่วงหน้าการ์ตูนชุดรู้อิโนอิเนเช่นเคยค่ะ
แต่งั้นก็ไปกันเลยครับกับเพลงนี้ one two three อ้าวเราจะพักเดียวเดียว
เราจะพักเดียวเดียวเราจะพักเดียวเดียว
เราจะพักเดียวเดียว
เราจะพักเดียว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 
เราจะพักเดียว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  เดียวเดียวครับ